บอกว่าเป็นไตนี่เป็นไตเกี่ยวกับ
คือจคือจริงๆเราเป็นอะไรที่มาตั้งแต่กำเนิดแล้วค่ะที่แบบเป็นไตไม่ได้เท่ากันทั้งสองข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รักษาให้มันแบบไม่ได้เสื่อมสภาพลงไปจริงๆก็ไม่ได้ถือว่าเป็นโรคอะไรแต่ว่าเหมือนแค่ทำให้เขาเนี่ยได้ทำงานได้เต็มที่ไม่ไม่เสื่อมลงไปมากกว่านี้
ตอนนี้ก็ยังมีการ check up ตลอดใช่ไหมคะแต้ว
ใช่ค่ะก็ check up ตลอดก็ทุกๆสามเดือนค่ะ
มีอะไรน่าเป็นห่วงไหมคะน้องแต้ว
ไม่มีค่ะแค่แค่เราต้องเหมือนทำให้เราได้มาดูแลเรื่องการกินมากขึ้นอะไรแบบนี้ถือว่าเป็นโชคดีที่ที่เราได้ตรวจก่อนก็เหมือนโรคมะเร็งเหมือนกันถ้าสมมติว่าใครที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่เป็นหรอกอะไรเงี้ยอย่ามองข้ามให้มองว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับตัวเราไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือว่าคนที่คุณรักก็ หาเวลาไปตรวจดีกว่าค่ะ
อืมยังโตมากับโรคไตคล้ายๆกับโรคไตอย่างนี้เราดูแลจิตใจเรายังไงคะ
จริงๆแล้วมันไม่ได้มีผลกระทบในเรื่องของการทำงานไม่ได้ทำให้แบบเราเหนื่อยง่ายหรือว่าอะไรก็ตามอะค่ะมันแค่ทำให้เราแบบเหมือนเป็นการแบบดูแลสุขภาพในระยะยาวมากกว่าให้แบบตอนเราแก่ไปอย่างเงี้ยแบบเราจะได้ไม่ต้องมาแบบอยู่ใน stage ที่แบบมันรุนแรงอะไรแบบเนี้ยใช่ค่ะ
อะไรอย่าง เป็นไงบ้างคะทริปเกาหลี
<laughs> เปลี่ยนเรื่องเร็วมากทริปเกาหลีก็ก็ดีค่ะก็เป็นการพักผ่อนช่วงสงกรานต์เพราะปกติสงกรานต์ก็จะแบบอยู่ที่เมืองไทยตลอดแล้วก็
<laughs> เออ ค่ะ
happy กับการไม่ต้องไปแย่งใครทานหรือว่าเที่ยวอะไรเงี้ยคราวนี้ไปก็ไปเกาหลีก็อากาศกำลังดีได้ดูซากุระด้วยก็ happy ดีค่ะ
คุณแม่เป็นไงบ้างคะ
คุณแม่สู้ตายค่ะคุณแม่เดินสู้ตายกว่าลูกอีกค่ะใช่
อืมเป็นเหมือนว่าทริปไปเติมความหวานด้วยหรือเปล่า
เอ่อไม่ค่ะจริงๆแล้วเป็นแบบทริปแบบเหมือนกับพักผ่อนอะไรอย่างงี้มากกว่าไม่ได้เติมความหวานอะไรเพราะว่าคุณแม่ก็ไปแล้วก็แบบมีญาติๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอดไม่ได้แอบสวีทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ <laughs> ก็จะเป็นถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละคือสวีทสุดแล้วค่ะ
พี่แต้ว
ไปมากี่วันคะแต้ว
เอาไปยัง
<laughs> ไปห้าวันค่ะค่ะ
พักผ่อนเต็มที่เลยใช่ไหมคะวัน
ก็ก็ก็เต็มที่ค่ะเต็มที่
อืมเห็นมีคนแซวๆว่าต้นเขาเป็นพ่อบุญทุ่มจัด
แต่
อ๋อไม่ไม่ไม่จริงๆเราจัดเองทุกอย่างเลยเราเหมือนคือแชร์กันมากกว่าอย่างแบบก่อนจะไปก็มีแบบซื้อหนังสือเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยว่าใครอยากไปที่ไหนบ้างอะไรแบบเนี้ยเอาจริงๆก็ ชิลค่ะเป็นแบบทริปชิลๆมากกว่า
แต่ช่วงช่วงนี้เห็นเที่ยวด้วยกันบ่อยติดแฟนหรือเปล่า
ไม่ได้เป็น
ไม่ติดอะค่ะไม่
อยู่ในช่วง
แต่ว่าเวลาว่าง
ติดเพราะว่ามัน ก็ก็เหมือนถ้ามีเวลาว่างก็จะแบบหาเวลาไปไปเที่ยวอะไรอย่างงี้อยู่แล้วทานข้าวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเวลาที่แบบได้พักผ่อนทั้งคู่เพราะเขาก็ทำงานเราก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หาเวลาเจอกัน
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้แบบเรียกว่าติดเพราะว่าถ้าติดก็แบบ
น่าจะทุกวัน <laughs> ปกติเจอกันทุกวันไหมคะแต้ว
น่าจะต้องมากกว่านี้ใช่ ไม่ทุกวันค่ะเพราะว่าแต้วก็ทำงานอย่างบางทีแบบถ่ายละครก็ต้องไปต่างจังหวัดไปนอนค้างเลยก็แบบไม่ได้เจอกันค่ะ
เหมือนทริปมันจะติดติดกันเนาะเหมือนทะเลแล้วก็มาเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยมองว่าตัวติดกัน
อ๋อใช่ใช่ อ๋อเพราะว่ามันก็อาจจะติดกันนิดนึงในช่วงที่เราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็มีแก๊งเพื่อนไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเนี่ยแหละชวนกันไปก็ต้องไม่พ้นแก๊งเขาแก๊งเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กี่ปีแล้วคะพี่ต้น
เก้าปีแล้วค่ะ
ตอนไปเกาหลีนี่พี่ต้นน้องต้นแอบมีขออะไรกับคุณแม่หรือเปล่
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ ค่ะ
เคยมีคุยคุยกันบ้างไหมไหม
เรื่องอนาคต
ถึง plan ในอนาคตของเราสองคน
ก็ไม่ได้คุยกันจริงจังว่าแบบอะไรเตรียมตัวอะไรอย่างนั้นนะคะก็ให้มันไปเรื่อยๆอะค่ะใช่ค่ะ
เก้าปีเรา
คุณแม่มีถามหรือมีแซวไหมคะ ไปด้วยกันครั้งล่าสุด
อืม ไม่ค่ะคุณแม่ก็ ดูแลเหมือนเป็นลูกอีกคนนึงอะค่ะก็ไม่ได้แบบมีแซวอะไรเพราะว่ามันก็ก็เหมือนเป็นเออลูกลูกอีกคนนึงก็ดูแลช่วยกันดูแล
ยังไม่มีข่าวดีเนาะ <laughs> รอลุ้นต่อไป
ค่ะ
<laughs>